ทักทายพี่น้องทุกคนกับวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 5 เดือนตุลาคม 2563 มื้อนี้พาเลาะมาเบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาคือเก่านะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน เมื่อคืนนี้ก็ตกลงมาสำหรับฝนนะครับ พายุเข้าคือเก่าช่วงนี้นะครับ ผู้ใดสิเกี่ยวข้าวก็โจะๆ ไว้ซะก่อนนะครับ เนื่องจากฝนพายุนะครับ อาจจะถึงกลางๆ เดือนตุลาคมนะครับ ผู้ใดที่สิเกี่ยวข้าวเนาะนะครับ นี่คือบรรยากาศทุ่งนาวันจันทร์นะครับ ทุ่งนาวันจันทร์นะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับ สำหรับวันจันทร์ที่ 5 เดือนตุลาคม 2563 นะครับ อันนี้เกี่ยวแล้ว อันนี้เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ ข้าวมะลิดอ ข้าวมะลิดอนะครับ นี่เกี่ยวเสร็จแล้ว เบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา อีสานบ้านเฮานะครับ อันนี้ก็กำลังนะครับ โจะๆ ซะก่อนนะครับ อันนี้โจะๆ ซะก่อน เนื่องจากครึ้มฟ้าครึ้มฝน ยังเกี่ยวบ่ได้นะครับ ต้องรอเบิ่งสถานการณ์ซะก่อน จั่งสิเกี่ยวได้นะครับ เกี่ยวไปแล้วบ่มีหม่องตาก เวลาฝนมาก็กู้นำบ่ทันนะครับ เอา นี่คือบรรยากาศบ้านๆ อีสานบ้านทุ่งนะครับ อีสานบ้านทุ่ง ทุ่งนาบ้านเฮา อันนี้เกี่ยวเสร็จแล้วนี่ เกี่ยวเสร็จแล้ว มะลิดอ มะลิดอ เหลือแต่ตอมันนั่นละ จ่งไว้ให้เบิ่ง มะลิดอ มะลิดอ อันนี้รอโจะซะก่อน เนื่องจากครึ้มฟ้าครึ้มฝนยังเกี่ยวบ่ได้นะครับ อันนี้ ทักทายพี่น้องสู่ผู้สู่คนวันจันทร์เด้อนะครับ วันจันทร์ที่ 5 ตุลาคม 2563